สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าเศรษฐาผู้ไร้อำนาจและบารมี เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ย เคยเป็นพ่อค้าด้านอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันนี้อายุหกสิบสองปีนะครับ กับระยะเวลาเจ็ดเดือนบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ในภาพของคนตัวสูงโย่งถุงเท้าแดงใส่กางเกงขาลีบสวมสูทคับติ้ว นั่นแหละครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยบ่อท่าไร้น้ำยาในการบริหารประเทศ เมื่อวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคม มีภาพให้เห็นสามภาพนะครับว่าเวลานี้เนี่ยใครเป็นผู้บริหารประเทศตัวจริงกันแน่ ภาพแรกครับเป็นภาพงานพระราชทานเพลิงศพนายอนันต์ฉายแสงซึ่งเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่ของแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทรา เป็นพ่อของนายจตุรนต์ฉายแสงสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ก็มีการพระราชทานเพลิงศพที่วัดเทพนิมิตรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏว่างานนี้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปเป็นประธานในพิธีนะครับ ภายในวัดเทพนิมิตรเนี่ยก็คลาคล่ำไปด้วยบรรดานักการเมืองของพรรคเพื่อไทยทั้งรัฐมนตรีทั้งคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีทั้งสสทั้งคนที่เคยเป็นสสทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่ตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยในยุคปัจจุบันนี้ แม้แต่นายเสนาะเทียนทองซึ่งเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่ของปราจีนบุรีและก็สระแก้วเป็นบิดาของนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคนปัจจุบันเนี่ยก็ไปปรากฏตัวในงานนี้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งตัวจริงเนี่ยไม่ได้เป็นลูกพรรคเพื่อไทยสายตรงนะครับ คนในสังคมเนี่ยเห็นว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรให้ได้รับการพักโทษโดยไม่ต้องติดคุกในเรือนจำทวียังจะไปนั่งเป็นพระอันดับอยู่ด้านหลังของทักษิณแถวเดียวกับภูมิธรรมเวชยชัยและก็ปราณปรีพหิทธานุกรสองรองนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย นี่เป็นภาพแรกนะครับ ภาพที่สองครับ เป็นภาพที่ซ้อนขึ้นมาในบ่ายวันเดียวกัน ที่ห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลโคราชจังหวัดนครราชสีมา เป็นภาพของแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเนี่ย แพทองธารไปเป็นประธานเปิดงานอาร์ตทอยโคราช ก็ปรากฏว่ามีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลในเศรษฐาทวีสินหลายคนนะครับอย่างเช่นประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล สุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ทั้งสองคนนี้ต้องเดินตามแห่คุณหนูอุ๊งอิ๊งไป และต่อจากนั้นเนี่ยแพทองธารในฐานะรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติก็ไปเป็นประธานเปิดงานยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเฟสสองที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมจังหวัดนครราชสีมา ในงานนี้เนี่ยก็มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางไปสมทบเพื่อจะได้เดินตามหลังแพทองธารร่วมกับประเสริฐแล้วก็สุดาวัน มีคำถามครับ มีคำถามว่างานทั้งสองงานเนี่ย ทำไมถึง ไม่มีนายเศรษฐาทวีสินไปร่วมงานด้วย งานแรกมีนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นประธานในพิธีอันนี้พอเข้าใจได้นะครับเพราะถ้าเกิดนายเศรษฐาไปงานนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดข้อครหาเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมระหว่างทักษิณซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษกับนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง มันคือความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐา จะถูกบดบังชนิดที่เรียกว่ารัศมีอับแสงลงไปในทันที แต่สำหรับงานที่สองที่มีนางสาวแพทองธารไปเป็นประธานเปิดงานเนี่ย เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายมากครับเพราะว่าบิดาของเธอคือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเจ้าของพรรคตัวจริงเนี่ย ต้องการที่จะสร้างบารมีแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกสาวได้มีบทบาทพร้อมทั้งมีผลงานเข้าตาประชาชนก็เพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันข้างหน้านั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยภาพที่สาม ในวันเดียวกัน จึงต่อจิ๊กซอว์กับภาพทั้งสองภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นภาพที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดสวมกางเกงวอร์มใส่เสื้อยืดสีขาวโชว์ความฟิตกำลังซ้อมมวยเรียกเหงื่อในระหว่างพักผ่อนเป็นการส่วนตัว ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่บ้านพักตากอากาศริมทะเลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เศรษฐาทวีสินได้โพสต์ภาพผ่านโซเชียลทั้ง เฟซบุ๊ก เศรษฐาทวีสินพร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าวันหยุดออกกำลังกายให้พอได้เหงื่อสักหน่อยครับ แล้วก็ทวิตด้วยนะครับ เป็นภาพซ้อมมวยแล้วก็ข้อความเดียวกับที่โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นั่นแหละครับ เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีขาลอยในพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นทั้งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติส่วนแพทองธารชินวัตรเนี่ยไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่แพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งมีฐานแข็งแรงในพรรคเพื่อไทยและยังเป็นรองประธานคณะกรรมการที่มีนายเศรษฐาเนี่ยเป็นประธานทั้งสองคณะ แต่แพทองธารกลับมีบทบาทและก็โชว์ศักยภาพให้เห็นมากกว่านายเศรษฐา แม้จะเป็นงานอีเวนต์เพื่อการสร้างภาพก็ตามทีแต่ครับ นอกจากนั้นเนี่ยเศรษฐาทวีสินซึ่งได้คุยโม้โอ้อวดบอกว่าจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแบบทำงานเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ปรากฏว่านายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกจากทั้งหมดสามสิบคนของประเทศไทยที่นั่งอยู่ในตำแหน่งได้ไม่ถึงสี่เดือนเนี่ย ก็ขอลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเพื่อที่จะดูแลคุณแม่แล้วก็พาลูกเที่ยว มีหนำซ้ำนะครับงานหลักของนายกรัฐมนตรีทั้งเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อาร์ตทอยโคราชแล้วก็เรื่องการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย แทนที่ตัวนายเศรษฐาจะไปเอง กลับต้องยอมให้ลูกสาวนายใหญ่แย่งซีนแล้วก็พยายามแก้เก้อด้วยการแพร่ภาพซ้อมมวยอยู่ที่บ้านพักริมทะเลออกมาทางสื่อโซเชียล ซึ่งแทนที่จะดูดีเนี่ยกลับยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดยิ่งขึ้นไปอีกนะครับว่าที่แท้แล้วเศรษฐาก็เป็นได้แค่นักแสดงสมทบชายเท่านั้นเอง ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเศรษฐาทวีสินมักจะพูดบิดเบือนอยู่ตลอดเวลา บอกว่าแปดปีของรัฐบาลชุดก่อนไม่มีอะไรแต่เจ็ดเดือนของรัฐบาลเศรษฐากลับยิ่งไม่มีอะไรให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ แล้วที่เศรษฐาเคยบอกว่าสิบปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาคอสังหาริมทรัพย์ไม่มีอะไรดี แต่ปรากฏว่าจากการกล่าวปาฐกถาพิเศษของนายเศรษฐา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมที่โรงแรม Bangkok Marriott Hotel เศรษฐาแสดงให้เห็นอีกเรื่องหนึ่งว่านายเศรษฐาเนี่ยชอบพูดปดเพื่อด้อยค่ารัฐบาลชุดก่อนเท่านั้นเองเพราะอะไรครับ เพราะว่าข้อมูลเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับปรากฏว่าบริษัทแสนสิริซึ่งประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์กลับมีกำไรติดต่อกันมาโดยตลอดในช่วง สี่ห้า ปีมานี้ โดยเฉพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสนสิริมีกำไรสูงถึง หกพันหกสิบ ล้านบาทจากยอดขาย สี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้าน ถือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบสองนะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีกำไร สี่พันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท สรุปก็คือปีที่แล้วเนี่ยบริษัทแสนสิริมีกำไรสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ สี่สิบ ปีนับตั้งแต่มีการก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้แหละครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าถ้าเกิดเราเอาภาพสามภาพเอามาเปรียบเทียบ จะสะท้อนให้เห็นว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ย นอกจากจะโดดเดี่ยวและไม่มีบารมีแล้วนะครับ เวลาไปอยู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนับวันจะยิ่งเหลือน้อยลงไปทุกที ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสั่งให้ลงจากตำแหน่งวันไหนเท่านั้นเองแหละครับ